วันนี้ท่านสามารถรับชม Nation ที วี ผ่านดาวเทียมไทยคมในระบบ C-Band โดยท่านที่ใช้กล่องรับสัญญาณที่มีระบบ โอ ที เอ สามารถรับชมได้ที่ความถี่ใหม่โดยอัตโนมัติ หลังจากปิดเครื่องถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่ ส่วนเครื่องรับที่ไม่มีระบบ โอ ที เอ หรือว่าเป็นเครื่องรับรุ่นเก่า ท่านจะต้องกดรีโมทเข้าไปในเมนู เพื่อชม Nation ที วี ตามขั้นตอนดังนี้ครับ อันดับแรกตรวจสอบไปที่ดาวเทียมไทยคม ห้า หรือ หก สี่ จากนั้นดูที่ Frequency หรือคลื่นความถี่ สามแปดแปดศูนย์ ถัดมาให้ดูที่ Symbol Rate ต้องเป็น สามศูนย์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  ต่อมาเลือก Polarize Horizontal หรือเลือกขั้วให้เป็นแนวนอน จากนั้นตรวจสอบไปที่ Biz Key ให้ครบทั้ง สิบหก หลัก ดังต่อไปนี้ ห้า ดี สอง บี บี สอง สาม เอ แปด สี่ สอง อี ดี หก แปด แปด ในส่วนของวิดีโอ pitch ให้เป็น สองหนึ่งหนึ่ง สังเกต Audio Pitch หนึ่ง ให้เป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วดูที่ พี ซี อาร์ Pitch ให้เป็น สองหนึ่งหนึ่ง ถ้าคิดว่ายากเกินไป ลองแจ้งบริษัทผู้ผลิตกล่อง หรือช่างติดตั้งดาวเทียมเพื่อขอคำแนะนำและดำเนินการแก้ไขรหัส ถ้ายังดูไม่ได้ โทรสอบถามทางไทยคมที่ ศูนย์สอง ห้าเก้าเก้า สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือ ศูนย์สอง ห้าเก้าเก้า สามสองศูนย์ศูนย์ สำหรับผู้รับชมทางเคเบิล แจ้งชื่อเคเบิลที่ท่านรับชมมาทาง Nation ที วี ได้ที่ call center โทร ศูนย์สอง สามสามแปด สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ กด สาม ทั้งหมดนี้สามารถดูรายละเอียดอีกครั้งได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เนชั่นทีวี ดอท ทีวี และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม เนชั่นแชนแนล ทีวี